วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ dating rule หรือว่ากฎของการไปเดทสำหรับผู้หญิง high value ถ้าเธออยากเป็น high value woman เธอต้อง keep กฎเหล็กเหล่านี้ไว้ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ เจ็ด ข้อนี้เป็นกฎเหล็กที่เอาไว้ยับยั้งชั่งใจของเธอ ไม่ให้ทะเลถลายไปไกลมากกว่านี้สำหรับเดทแรกนะคะ หรือว่า สอง สาม อย่ารีบนะคะ การที่เราจะได้รับความเคารพจากคู่เดทของเรา วิถีที่เราปฏิบัติกับตัวเองสำคัญมาก ถ้าเราอนุญาตให้เขาปฏิบัติกับเราในแบบไหนก็ได้ เราจะกลายเป็นอะไรก็ได้สำหรับเขา ถ้าแต่ถ้าเรามีมาตรฐานที่ชัดเจนกับตัวเอง เรามีข้อจำกัดให้กับตัวเอง แล้วเรามีวิธีการปฏิบัติกับตัวเองอย่างดีงามที่สุด เป็นวิธีการปฏิบัติที่เราแสดงให้เขาเห็นว่าเราเคารพตัวเอง เราให้เกียรติตัวเอง เราให้คุณค่าตัวเอง จะทำให้เขาเคารพเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือเอ่อ mindset ของผู้หญิงที่เป็นอยู่ในที่จะอยู่ในลักษณะ high value woman หรือผู้หญิงที่มีความต้องการที่จะปรับระดับตัวเองให้มาเป็นผู้หญิงที่หายาก เป็นผู้หญิงที่ไม่ง่ายที่จะเอาใจฉันได้ เออ นั่นแหละ กฎเหล็กเหล่านั้นมีอะไรบ้างไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ จงจำไว้เสมอว่า your time is value no last minute date เคยเป็นไหมเคยเป็นไหมฉันเป็นประจำมากเลย ที่แบบอยู่ดีๆ ผู้ชายที่เธอทักคุยอยู่อ่ะมันจะมีผู้ชายที่เราแบบกรุบกริบนะเจอกันคุยกันบ้างอ่ะเป็นประปรายแล้วอยู่ดีๆ เขาทักมาแบบ out of the blue out of the blue ก็คือว่า last minute มาก โดยเฉพาะช่วงเย็นวันศุกร์ เช่น what's up เธอทำอะไรอยู่ ไปเดทไหม เออ ไปกินข้าวไหม หรือว่ามาห้องฉันไหม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไปดูหนังไหม หรือว่าไปกินกาแฟไหม last minute มาก จงอย่าอนุญาตให้ตัวเอง accept ที่จะรับนัดแบบ last minute หรือถ้าเกิดว่าเธอ plan ว่าเธอจะไปไหนทำอะไรกับเขา แต่เขายังไม่ confirm เธอ จนกระทั่ง last minute มาก สมมุติว่าเธอบอกว่าอ่าโอเค พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวยังไงเธอ confirm ฉันด้วยแล้วกัน จนกระทั่งวันนัดเขายังไม่ confirm มา แล้วเขาก็ทักมาแบบ out of the blue เหมือนกันว่าอ่ะตกลงเจอกันกี่โมง แบบนี้เธอก็อย่ารับ เธอก็อย่าไปกับเขา เพราะมันคือการไม่ respect ไม่เคารพเรานะคะ การที่เธอจะยอมรับ เธอทำให้เขาเห็นว่าเธออะไรก็ได้ เขาไม่จำเป็นต้องเคารพเธอ เขาไม่ต้อง เขาจะไม่ เขาไม่จำเป็นต้องวางแผนกับเธอ ถ้าเขาจริงจัง เขาจะวางแผน ถ้าเขาไม่วางแผนแล้วเขาหายไปเพราะเธอปฏิเสธเขา ก็ถือว่าเธอได้คัดออก คัดออกไปแล้วหนึ่ง ข้อที่สอง ถ้าเป็นเดทแรก อันนี้ยกไว้ให้เป็นเดทแรก no kiss ไม่ kiss มากเกินไป ไม่แบบ touching ตลอดเวลา touching นิดหน่อยได้นะ การที่เรา touching เขาเนี่ยใน way ที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ เหมือนแบบเออเป็นเดทแรกแล้วเราคุยกับเขานู่นนี่นั่นนู่นนี่ การสัมผัสจะบ่งบอกว่าเราชอบเขา เราอนุญาต ให้ เราเปิดใจรับเขา แต่ไม่สัมผัสมากจนเกินไป อย่างเช่นมันจะทำให้เขาผู้ชายอาจจะรู้ มันจะทำให้คู่เดทของเราไม่รู้สึกเกรงจนเกินไปสำหรับผู้หญิงนะคะ อาจจะแตะมือเขานิดหน่อยนะคะ พูดอะไรสนุกแล้วก็แตะมือเขานิดหน่อย เพื่อเป็นสัญญาณว่าเราเองก็ชอบเขาเหมือนกัน แต่ ในที่นี้ขีดเส้นใต้ไว้ว่าไม่มากจนเกินไป ไม่แบบจับจับไม่อนุญาตให้เขาจับเราจนเกินไป และเราก็ไม่อนุญาตให้ตัวเองจับเขามากเกินไป เอานิดหน่อยแค่พอให้เขารู้สึกว่า I am okay with you ก็คือฉันเปิดใจรับคุณแล้ว ที่เหลือก็คือให้เขาไปต่อเอง ข้อที่สามนะคะ อย่าอนุญาตให้เขา มาที่ห้องของเรา หรือว่ามาที่บ้านของเรา ตั้งแต่เดทแรก ไปเดทกับเขาแล้วเขาขอมาที่บ้าน หรือว่าเขาอยากมาค้างอ้างแรมกับเราที่บ้าน หรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งแบบไม่ได้ไปเดทกันหรอกขอมาที่ห้องเธออะไรเงี้ย ให้เขาเป็นคนพาเราไปไปเดทข้างนอกนะคะ ให้ให้เขาพาเราไปไปเที่ยวที่ข้างนอกดีกว่า จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับเขา ถึงอนุญาตให้เขามาที่ห้องเราได้ อันเนี้ยไม่ติด แต่ว่าเดทหนึ่งเดทสองเดทสามอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบชวนเขามาห้องจ้ะ หรือเขาจะชวนเธอไปห้องเธอก็อย่าเพิ่งรีบไปนะจ๊ะ ยังยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ จงอนุญาตให้เขาดูแลคุณ ถ้าเป็นการเดทครั้งแรกไปหาเขาอะเราเดินทางไปเองก็ไม่ผิดไม่แปลก แต่ขากลับหลังจากที่รู้จักกันแล้ว ถ้าเขาไม่เรียกแท็กซี่ให้เธอ เขาไม่เรียก Uber ให้เธอ หรือว่าเขาไม่มาส่งเธอ เธอก็อาจจะต้องเอาไปพิจารณาแล้วว่าเขาใช่ใน way ที่เธอต้องการไหม เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องทู่ซี้ เพราะผู้ชายที่เป็น high value ผู้ชายที่เป็นผู้ชายที่แบบ take care ผู้หญิงดีอ่ะ ฉันการันตีได้เลยว่าทุกคน จะ มาส่งเธอ ทุกคนจะเรียก Uber ให้เธอ ทุกคนจะเรียกแท็กซี่ให้เธอ และจ่ายค่าแท็กซี่ให้เธอด้วยซ้ำ ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็น high value man การันตีให้ตรงนี้เลย เพราะว่าหลายครั้งที่ฉันเจอต่อให้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ขาไปอ่ะฉันไปเองได้ แต่ขากลับหลังจากที่ทำความรู้จักกันแล้ว แค่ไปกินข้าวนะจ๊ะ เขาก็เรียกแท็กซี่ให้ฉันแล้วจ้ะ แล้วเขาก็จ่ายตังค์ให้เลยพร้อม มันคือ standard ที่เธอต้องตั้งไว้ ถ้าเธอโอเคไม่มายฉันกลับเองได้ ผู้ชายคนนี้ก็ทำความรู้จักไปอาจจะใช่ในอนาคต หรือว่าเธอไม่มายว่าเธอจะต้องการผู้ชายที่เป็นแบบ high value man ขนาดนั้น ก็โอเคก็ตามนั้นตามสะดวกนะคะ ตามสะดวกได้เลย ข้อนี้ผ่านได้ ข้อต่อมาก็คือไม่จำเป็นต้องขอหารครึ่งกับเขา เพราะผู้ชายที่พร้อมที่จะดูแลเธอ และเป็นสุภาพบุรุษในเดทแรก เขาจะรู้โดยอัตโนมัติว่านี่คือการที่เขาต้องดูแลเธอ สิ่งที่เธอต้องทำคือไม่ใช่ตีเนียนตีเฉยนะคะ บิลมาแล้วก็ฉันก็แบบหยิบลิปสติกมาทา no ค่ะทำตัวให้เป็นปกติ และผู้ชายจะเป็นคนเปย์เองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายที่รู้หน้าที่ตัวเองเขาจะเปย์เองนะคะ เขาจะจ่ายบิลเอง สิ่งที่เธอต้องทำก็คือแค่เธอแค่กล่าวขอบคุณเขาแค่นั้นเอง กล่าวขอบคุณเขา แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายมันอิดอิดออดออดหรือว่าผู้ชายทำแบบตีมึน จงแสดงความเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้แคร์ด้วยการ ฉันจ่ายเองก็ได้ ฉัน เธอจะให้ฉันหารครึ่งก็ได้ ไม่แต่ไม่ต้องนำเสนอเขาว่า เธอต้องการให้ฉันหารครึ่งไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องนำเสนอเขานะคะ เธอแค่ตีเนียนไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายแสดงท่าทีว่าไม่พร้อมที่จะจ่ายทั้งหมด เธอก็แค่ควักกระเป๋าจ่ายในส่วนของเธอไปนะคะ แล้วก็ say goodbye กับผู้ชายคนนั้นไปได้เลยนะคะ จงอย่าแสดงให้เขาเห็นว่าเรามากินของเขาจนเกินไป แล้วก็จงอย่าแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเอง จงเป็นเป็นผู้หญิงที่มีความทรนงในตัวเอง เอาจริงๆพี่ก็เคยเจอนะ ผู้ชายประเภทนั้นน่ะ เหมือนแบบเออเวลาเราไปเราไปกินข้าวกันแล้วบิลมันมา สุดท้ายบิลมันมา แล้วก็เขาก็จะมีความอิดออดอ่ะ เขาก็จะมีความอิดออด เขาก็จะมีความแบบเออยังไม่ได้ดูบิลหยิบบิลไปดูหรืออะไรเงี้ย เราก็จะมีความแบบนิ่งอยู่ไปแป๊บหนึ่งนะ สำหรับตัวโดยส่วนตัวพี่นะ พี่ก็จะนิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะดูท่าทีผู้ชาย มันก็จะมี way ที่ผู้ชายบอกว่าอันเนี้ยเธอเธอสั่งก็ก็จะเริ่ม complain แล้วว่าเราสั่งอาหารนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วพี่จะพูดขึ้นมาเลยว่า ไม่เป็นไรเธอก็จ่ายของส่วนของเธอไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นะคะ พูดแบบอารมณ์นิ่งๆเลยว่าไม่เป็นไรเธอก็จ่ายส่วนของเธอเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันดูแลค่าใช้จ่ายของฉันเอง คือฉันก็หยิ่งในทรนคือฉันก็หยิ่งแล้วก็ทรนงในตัวของฉันเองมากเลยคือ ไม่ได้ง้อนี่ พอหลังจากที่เราเดทกันวันนั้นเสร็จผู้ชายทักมาหา อยากเจออีกฉันก็ปฏิเสธนะจ๊ะฉันก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ เพราะว่าแมนจริงๆอะเดทแรกอะเขาจะไม่ปล่อยผ่าน เพราะหลายๆคนที่พี่ไปไปเดทแรกด้วยเนี่ย เวลาบิลมา เวลาบิลมา ต่อให้ผู้บิลนั้นมายื่นมาที่ฉันนะผู้ชายก็จะหยิบไป เออ นี่คือการดูคุณสมบัติผู้ชายมันดูได้ตั้งแต่เดทแรกแหละว่าว่าเขาพร้อมที่จะดูแลเธอไหม เพราะว่ามันเป็นสัญชามันเป็นด้วยกฎที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเดทแรกยังไงผู้ชายก็ต้องดูแล ส่วนเดทหลังๆ นิดๆหน่อยๆ แบ่งกันได้ถ้าเขาอนุญาตนะคะหรือว่าเรารู้สึกว่ามันไม่มากจนเกินไป พี่เคยคุยกับ คู่เดทพี่คนหนึ่งนะคะ ที่พี่แบบ ถามเรื่องนี้แหละ ชัดเจนเขาบอกว่า no มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายพูดคู่เดทของฉันเป็นสายฝอนะคะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานชายไทยกับมาตรฐานต่างชาติจะต่างกันนิดนึง คู่เดทของฉันสายฝอฉันถามเขาว่า you คิดยังไงเกี่ยวกับการผู้ชายจ่ายผู้หญิงจ่ายเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ผู้ชายที่จะต้อง provide อยู่แล้ว มันเขาไม่หมายที่ถ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไปกินไอศครีมแล้วผู้หญิงจะเป็นคนจ่าย แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนั้นที่มันหรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละ สี่สิบห้าสิบ ผู้หญิงจะเป็นคนจ่าย ผู้หญิงขอจ่ายเขาไม่หมาย แต่ถ้าเกิดว่าโดยปกติ เขาจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงของเขาจ่าย อันนี้เป็นแค่คู่เดทแล้วก็ มันเป็น mindset ของของผู้ชายที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น ผู้ชายแมนๆอ่ะเขาทำกัน นะ ข้อที่หก อันนี้จะทำให้เธอรู้จักเขามากขึ้นก็คือ จงพูดให้น้อยและฟังให้มาก ในเดทแรกเธอไม่จำเป็นต้องพูดต่อยหอย แล้วก็เล่าให้เขาฟังชีวิตของเธอทั้งหมดจนเขาเห็นทะลุปรุโปร่งทั้งหมดจนไม่มีอะไรตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเดทแรกปล่อยให้เขาเป็นคนพูด ให้เขาพูดเยอะๆ ให้เขาเล่าเยอะๆ ให้เขาเป็นคนถาม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเธอต้องเงียบกริบนะ เรียกให้ดูจังหวะจากโคนว่า จะสนทนาแบบไหน เพื่อที่ถ้าเดทแรกเขาพูดเยอะ เธอจะได้รู้เรื่องราวของเขาเยอะ เธอพูดน้อยเพื่อที่เขาจะได้ไม่เห็นเธอทะลุปลุกโปร่งจนขาดความน่าสนใจ ใช้เสน่ห์เล่ห์มารยาหญิง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนในลักษณะที่เราต้องการเขาหรือเปล่า ข้อสุดท้ายให้คิดซะว่าการไปเดทนี้เป็นเหมือนการไป สัมภาษณ์งาน จง look your best จงดูดีที่สุดที่เธอสามารถดูดีได้ ให้เหมาะกับกาลเทศะและสถานที่ที่เธอจะไป ไม่ใช่เธอแต่งแต่งตัวสหรูแต่ผู้ชายพาเธอไปเดินสวนสาธารณะหรือไปร้านข้างทางเอออะไรอย่างเงี้ยต้องดู ลองแอบแอบถามเขาดูว่าอาจจะพาเธอไปเดทที่ไหน หรือว่าเขานัดสถานที่แล้วว่าจะไปเจอกันที่ไหนลองเช็คดูซิว่า location ที่จะไปอ่ะคือที่ไหน แล้วก็เขาใส่เสื้อผ้าแบบไหน แล้วก็ look your best ที่สำคัญ behave your best ก็คือ แสดงออก ให้ ดี ให้คิดว่าการแสดงออกของเรา การปฏิบัติตัวของเราก็ให้เหมาะสมด้วยนะคะ ให้คิดซะว่าการไปเนี้ยเป็นเหมือน job interview ทั้งเขาและเรา ไม่ใช่แค่เราไปเป็นตัวเลือกให้เขานะ แต่คือเขาก็มาเป็นตัวเลือกให้เรา เพราะฉะนั้นจง เป็นตัวเองหนึ่ง จงเป็นตัวของตัวเองนะคะสองก็คือจงดูดีที่สุดในวันนั้นนะ อันนี้ก็เป็นแค่แบบเออมาตรฐานที่พี่คิดว่ามันเป็น basic มันพี่ที่พี่คิดว่ามันเป็น basic มาตรฐานเนาะที่ ถ้าเราอยากสกรีนคนเข้ามาในชีวิตของเราแบบให้ได้ดีๆอ่ะลองใช้มาตรฐานนี้ไปเช็ค ไปเดทดูนะจะทำให้เราได้เจอคนที่ใช่ แล้วก็อยู่ในมาตรฐานที่เราต้องการค่ะ